มาตอบคำถามนี้นะคะ อาอยากทานชาแต่กลัวหัวใจเต้นแรงนะคะสำหรับคนที่กังวลนะคะเกี่ยวกับการทานชาว่าจะมีผลต่อระบบหัวใจไหมใจสั่นไหม จริงๆแล้วตัวภู่หลานนะคะต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยของเรานะคะไม่ใช่ชาแบบชาเขียวที่ทำให้ใจสั่นหรือว่าชาที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนนะคะภู่หลานเนี่ยมันจะเป็นสูตรสมุนไพรนะคะหลายๆชนิดผสมผสานกันเขาเรียกว่าการผสมผสานระหว่าง สรรพคุณของสมุนไพรหลายๆตัวทำให้เกิดการสมดุลในสูตรนะคะดังนั้นเนี่ยจะไม่มีผลทำให้มีอาการหรือผลข้างเคียงที่ทำให้ใจสั่นแนะนำสำหรับคนที่ต้องการทานนะคะถ้าคนที่มีธาตุอ่อนนะคะหรือว่าร่างกายที่มีโรคค่อนข้างที่จะเยอะอย่างเงี้ยก็ให้ทานแบบอ่อนๆไปก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราทานเข้มเลยนะชงเข้มอย่างเงี้ยมันจะเป็นการกระทุ้งพิษหรือกระแทกพิษที่รุนแรงเกินไปนะคะบางคนอาจจะมีผลข้างเคียงอย่างเช่นฉี่เยอะนะคะปวดเนื้อปวดตัวออกมานะคะหรือบางคนปวดหัวเนี่ยมันจะเป็นอาการกระทุ้งพิษนะคะร่างกายเราจะร้อนเกินไปนะคะก็สามารถปรับนะคะปรับน้ำให้อ่อนลงนะคะอย่าทานชาตอนร้อนจัดหรือเข้มเกินไปนะคะแต่ถ้าคนไหนที่สามารถทานโดสปกติเข้มๆอย่างเงี้ยได้แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงเนี่ยก็สามารถทานก่อนที่จะทานตัวภู่หลานนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งชาทั้งแคปเนี่ยยุ้ยก็อยากแนะนำนะคะให้ลูกค้าทุกคนนะคะศึกษาสินค้าให้เข้าใจก่อนนะคะวิธีทานทานยังไงตัวนี้มีสรรพคุณหรือผลข้างเคียงอะไรนะคะสามารถเข้าไปติดตามที่เฟซส่วนตัวของหมอยุ้ยได้นะคะที่เฟซแก้มยุ้ยภู่หลานค่ะโอเคค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย